สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ก็ให้ แนะนำเพื่อนๆเกษตรกรทำยา ทำยารักษากากไก่นะครับผมไว้ใช้ในซุ้มของเราครับผมเพื่อเป็นการลดต้นทุนเลย ตัวนี้ถูกครับผม ตัวที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยคือถูกครับผม สามารถทำใช้ได้ ทำแจกหรือว่าใครจะทำขายก็ได้ครับผมสูตรนี้เป็นสูตรที่เขาทำขายในท้องตลาดทั่วไปผมก็นั่งคิดอยู่นานว่าผมจะมาเอ่อ จะเอามาเผยแพร่ดีไหม ว่าจะมีผลกระทบต่อต่อผู้ที่เขาทำขายในตลาดอยู่หรือเปล่า คิดไปคิดมามันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรเราเนาะ มันต้นทุนต่ำ ทำครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับผมประหยัดก็ก็เลยจะมาแนะนำดีกว่ามาแนะนำให้เพื่อนๆเกษตรกรลองได้เอาไปศึกษาแล้วก็ ลองไปทำตามกันดูก่อนแล้วก็ผู้ เลี้ยงไก่ครับผม สามารถใช้ได้ทั้งทั้งในไก่และในคนครับผม ก็มาดูวัตถุดิบด้วยกัน วัตถุดิบ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปคือเราซื้อมาครั้งหนึ่งอ่ะเราทำทำครั้งหนึ่งอ่ะมันใช้ได้เยอะใช้ได้นานใช้กับไก่ได้เป็น ร้อยๆตัว เราลงทุนมาไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ใช้กับไก่ได้เป็นร้อยตัว อย่าว่าเป็นร้อยเลยผมว่ามัน เป็นพันมั้งถ้าเราจะทำทำทั้งหมดอ่ะ ก็มาดูวัตถุดิบเลยครับผม เอ่อตัวแรกคือนี่ครับผมวัสลีนวัสลีนที่ใช้ผิวทาผิวเนี่ยครับผม วัสลีนที่ใช้ทาผิว ทาปากหรืออะไร <laughs> ทาผิวของเด็กอ่ะ หรือเป็นวัสลีนที่ใช้ทาผิว ทา ทาหน้านักมวยให้มันลื่นอ่ะ กระปุกละสิบบาทนะกระปุกใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอดีผมมีตัวนี้ผมก็เลยตัวนี้เป็นรอยของ ซื้อมาให้ลูกลูกไม่ได้ใช้ เก็บไว้ก็มาทำนี่ตัวนี้ผมก็ทำไว้แล้วนี่ แล้วก็ หากระปุกอะไรที่เราจะจะมาใช้ใส่ใส่ยาไว้ใช้เก็บไว้ใช้ผมก็เป็นกระปุก ลูกอมลูกอมของเด็กปิดฝาปิดเปิดได้ หรือใครจะใช้เป็นกระปุกวัสลีนเลยก็ได้ถ้าเราจะทำเยอะๆแล้วก็ตัวนี้ ปูนแดง ถุงละสิบบาทที่เราไปหาซื้อถุงโตๆขนาดนี้อันนี้ผมแบ่งมา ก็ปูนแดงที่เขาใช้เคี้ยวหมากกันนะผมที่ใช้เคี้ยวหมาก ที่คนแก่เขาใช้เคี้ยวหมากกัน แล้วก็เป็นยา อันนี้ยาตัวนี้ผมไม่ให้ดูยี่ห้อแล้วกันครับผม ไม่ให้ดูยี่ห้อของเขานะแต่แต่จะบอกยี่ห้ออยู่ คือ ชื่อยาคือ คีโตโคนาโซลครับผม ก็เราไปร้านขายยาเลยก็ไปบอกเขาแต่ว่าบอกบอกเป็นยาตัวนี้เลยดีกว่าว่าเป็นเป็นยารักษา รักษากากรักษาเชื้อราในคนนะผมชนิดชนิดชนิดเม็ดอะแบบกินแต่ใครหาแบบถ้าใคร ถ้าใครหาชนิดแบบกินไม่ได้แบบเม็ดไม่ได้ก็เอาเป็นแบบแบบครีมทาก็ได้ครับผม แต่แบบเม็ดตัวนี้จะดีถ้าเป็นยี่ห้อตัวเนี้ย คีโทโคนาโซนก็ มันยามันค่อนข้างจะแรงจะแรงนะมันเป็นยาของคน ที่ใช้กิน ผมเห็นหลายคนเนี่ยเอาไปให้ไก่กินนะผมกินมันหายจริงครับผมแต่ผลผลข้างเคียงกับไก่เยอะมากขนาดกับคนน่ะ ขนาดกับคนยังได้รับผลกระทบเลย มันจะมีผลกระทบต่อตับเวลากินเข้าไปเนี่ยคนน้ำหนักตัวไม่รู้เท่าไหร่กินเข้าไปยังยังมีผลกระทบเลยครับกับไก่นี่ กระทบแน่นอนผมเห็นหลายคนหลายซุ้มเอาไปกินนะไปให้ไก่กินกินนะหายจริง เห็นผลไวเลยหนึ่งเม็ดหายเลยไก่เป็นขี้กากอะแต่ว่าผลเสียกับไก่บางทีไก่หน้าซีดไปเลยก็มี ผมไม่แนะนำผมผมเลยจะเอามาทำเป็นแบบทาเอา ก็คือมันใช้ทาได้เหมือนกันที่ผมใช้ทำอยู่เห็นผลดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละผมใช้ทำอยู่หายก็ขั้นแรกก็ เอายา ยาชนิดเนี่ยมันจะเป็นเป็นเม็ดนะ เป็นเม็ดแบบนี้ ครับผมเป็นเม็ดเอามาบดครับผมบดให้ละเอียดเลย บดให้ละเอียดเป็นแป้งเลยยิ่งดี เอา บดบด ให้ละเอียดเป็นแป้งเลย นี่ บดให้ละเอียดเป็นแป้งเลยเป็นผงเลยอะใส่ถุงเนี่ยเราก็ทุบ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 หาอะไรทุบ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 พอดีผมเพื่อย่นคลิปย่นเวลาให้มันสั้นลงผมก็ ทุบมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเอาเป็นตัวชื่อยาตามที่ผมบอกนะเราไปบอกเขาแบบนี้เลยบอกว่าขอเป็นยารักษา กากรักษาเชื้อราในคนชนิดกินอ่ะเราก็เอามาถ้าหาชนิดกินไม่ได้ก็เอาเป็นชนิดทาก็ได้เป็นครีมก็ได้ครับมาดูวิธีการทำเลยครับผมง่ายๆครับผมไม่มีอะไร ก็หากระปุกมาที่เราจะใส่ กระปุกที่เราจะใส่ ก็ใช้วัสลีน ทาผิวอ่ะ นี่ครับผมวัสลีนเนื้อวัสลีน พอดีผมทำไว้เยอะแหละตอนนี้ผมจะทำมาให้เป็นดูตัวอย่างแล้วผมก็จะเอาไป ให้เพื่อน ให้เพื่อนเขา วัสลีนใส่เข้าไปเลยนี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับผม เราอยากได้เยอะเราก็ทำเยอะ ก็คือถ้าเราใช้ใช้ยาเม็ดเนี่ยทั้งแผงเนี่ย ใช้วัสลีนทั้งกระปุกนี่เลย ทั้งกระปุกเนี่ยทาได้เป็นร้อยตัวมั้งเนี่ย ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ใส่ ใส่ยาตัวที่เราบดแล้วบดละเอียดแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ยาตัวนี้น่าจะแผงแล้วผมจำไม่ได้นะผมซื้อมานานแล้วผมก็ซื้อมาเก็บไว้แล้วผมก็ทำพอหมดผมก็ทำแจกเพื่อนบ้างให้คนนู้นคนนี้บ้าง ใครมาขอผมก็ให้บ้าง เพราะว่ามันต้นทุนต่ำเนาะเราใส่ใส่เข้าไป ผงยาที่เราบดกับวัสลีนใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่ตัวนี้ปูนแดงครับผม ใส่ปูนแดงเข้าไป ปูนแดงก็ บดเข้าหน่อยก็ได้ครับผม ง่าย ปูนแดงนี่ต้องบดบดให้ละเอียดเลยครับผมเนี่ยปูนแดง แล้วก็ ใส่เข้าไปอยากให้แดงเยอะก็ใส่เยอะอยากให้แดงน้อยก็ใส่น้อย สูตรนี้เป็นสูตรที่เขาทำขายกันแต่ว่าเท่าที่รู้ๆผมว่าต้นต้น ต้นคนต้นคิดเลยอ่ะ เขาเลิกผลิตไปแล้ว ที่มาทำขายอยู่ท้องตลาดทั่วไปนี่น่าจะน่าจะมาทำ มาทำเลียนแบบอีกหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าที่ผมคุยกับคนที่เขาเคยผลิตขายเนี่ยเขาบอกว่าเขายกเขาเขาเลิกไปแล้ว เขาก็ใช้สูตรนี้แหละ เขาก็มาเผยแพร่อีกทีนึงผมก็ไปจำเขามา แล้วผมก็มาทำใช้แล้วมันเห็นผลดีมากครับผมทาเราใช้ทา ทาในไก่เนี่ยทาประมาณสัก วันละครั้งหรือว่าสองวันครั้งสามวันครั้งก็ได้แล้วก็ ส่วนใหญ่ผมจะทาตัวไหนเป็นผมทาทิ้งไว้เลยสองสามวันก็หาย เนี่ยครับเราก็คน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 ให้เขาเข้ากัน ให้เนื้อวาสลีน กับตัวยา ตัวยามันเข้ากัน ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยตอนจบแล้วกันก็คนแบบนี้แหละ คนแบบนี้ให้มันเป็นเนื้อครีมให้มันเข้ากัน นี่ครับเราก็คนไปเรื่อยๆคนจนกว่าเขาจะเข้ากันนะผม คนจนเขาเป็นเนื้อเดียวกันก็คือให้วาสลีนกับ ตัวยากับ ปูนแดงอ่ะเขาเข้ากันคือให้มันทั่วไง ให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วผมเนี่ย ครับดูดูดูตัวยาผมเนี่ยเหลวๆเราอยากให้เหลวเยอะเราก็ใส่วาสลีนเยอะๆเหนียว คราวนี้เราก็ไปใช้ไปทากับไก่ที่เป็น กากได้เลย จะใช้ทากับไก่หรือว่ากับคนก็ได้ครับผม ยาใช้ภายนอกอยู่แล้ว คือถ้ากินนะผมไม่แนะนำครับผมถ้าซื้อมาให้กินเลยเนี่ยผลข้างเคียงเยอะครับผม ผลข้างเคียงกับไก่เราเยอะ กินหนึ่งเม็ดก็หายก็จริง แต่ว่าผลข้างเคียงมันเยอะ แต่เรามาทำแบบทาแบบเนี้ย สามวันก็หายครับผมผมทาหายทุกตัว ผมทาหายทุกตัวผมทำอ่ะ ก็ เสร็จแล้วก็เนี่ยปิดฝาเก็บไว้เก็บไว้ใช้เลย เนี่ยผมก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อน คือของผมอ่ะผมทำไว้แล้วตอนนี้ผมทำใช้สองปีแล้วมั้งเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยผมใครมาผมก็แบ่งขอตลับมาก็มาแบ่งไป ใก <laughs> ล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะทำเพิ่ม แล้วก็พอดีก็เลยมาทำคลิปทำคลิปให้เพื่อนๆเกษตรกรได้ดูไปในตัวเลยวัสลีนผมแนะนำนะผมวัสลีนผมแนะนำให้ใช้เป็นกระปุกละสิบบาทกระปุกกระปุกเหลืองใหญ่ๆเงี้ยกระปุกละสิบบาท ตัวนี้มันจะแพงเกินนะผมตัวนี้ห้าสิบกว่าบาทเลยนะ ใช้กระปุกละสิบบาทพอแล้วก็ มีอะไรใช้วัสลีนกระปุกละสิบบาทหนึ่งกระปุกต่อยาหนึ่งแผงนะ คือยาหนึ่งแผงเนี่ย สามารถใช้กับวัสลีนหนึ่งกระปุกได้เลยกระปุกใหญ่กระปุกกระปุกละสิบบาทอะ ฝาเหลืองๆอะกระปุกใสๆฝาเหลืองๆแล้วก็ปูนแดงก็ใช้ไม่เยอะอยากให้แดงเยอะก็ใส่เยอะอยากให้แดงน้อยก็ใส่น้อย ตัวสำคัญเลยก็คือตัวยาตัวเนี้ย นี่ครับผมหนึ่งแผงสามารถใช้กับวัสลีนได้หนึ่งกระปุก หนึ่งแผงใช้กับวัสลีนได้หนึ่งกระปุกครับผม ก็ทำไว้เลยเก็บไว้เลยตัวนี้ก็ ไม่ยากครับผมเท่านี้เอง และเห็นผลจริงครับผมหายจริงเนี่ยนี่ครับผม ถ้าเราอยากให้เขาจางกว่านี้เราก็ใส่ปูนแดงจางๆสีก็จะออกเหมือนที่เขาทำขายกันในท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็ตัวยาก็ เป็นตัวยา ตัวยาน่าจะตัวเหมือนกันนั่นแหละผมเป็นยา ฆ่าเชื้อรายารักษากากฆ่าเชื้อรา ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ